อ่าปลอดโปร่งโล่งสบายเฮ้ยเสียงอะไรดังตุ้มตุ้มตั้มตั้มเฮ้ นั่นขันอยู่ใสขันอยู่ใสขันขันขันเอานี่ขัน อ้าวอยู่นี่นี่เอง ขอบใจมากมาก เฮ้อเราอยู่ในห้องน้ำคนเดียวใครเดขันให้เรา หรือว่า อ่า อ่าเอ๊เอ๊ อย่าเข้ามานะเอ๊ ไม่งั้นโดนขันแน่ เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้อีหยังวะเฮ้เฮ้นางนางผีผ้าหัวเราะทำไม ม้วนหลายบ่เฮ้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  เฮ้ ว้าย เฮ้แกตายแน่ ไม่นะ เฮ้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 